เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวมนยุพิน ชาวเมืองโขง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 เป็นบุตรคนที่ 2 ของนายไพโรจน์ นางเกษริน ชาวเมืองโขง ข้าราชการบำนาญ ภูมิลำเนาอยู่บ้านคำนามูล ตำบลขลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกษตรศาสตร์ ภาควิชาพืชสวน จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และพุทธศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์ ภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มีความสามารถพิเศษด้านนาฏศิลป์ การออกแบบท่ารำ การแสดง และงานพิธีกร เป็นแกนนำวงดนตรีครูจิตอาสา จัดการแสดงในงานต่างๆ ที่สำนักงานเขตจัดขึ้น เป็นผู้อำนวยการค่ายคำเตยแคมป์ อำเภอตระการพืชผล ดำเนินการจัดกิจกรรมทางด้านลูกเสือ เป็นเจ้าของวงดนตรีและรถแห่ชาวเมืองโขง โรงเรียนบ้านพอก ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านพอก ตำบลเป้า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 193 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 20 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการภูริพัฒน์ เขียวขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพอก องค์ประกอบตัวชี้วัดและคะแนนการประเมิน 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านพอก นำโดยท่านผู้อำนวยการ มีการประชุมวางแผนการจัดทำปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบทบาทและบริบทความต้องการของผู้เรียน โดยคำรับรองของคณะกรรมการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ช่วยท่านผู้อำนวยการในการกำกับดูแล ติดตามการจัดการเรียนการสอน สนับสนุนส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัยอยู่เสมอ ร่วมเป็นคณะกรรมการกำกับติดตามเปิดชั้นเรียน PLC พิซซ่า วิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ได้รับคำแนะนำจากท่านศึกษานิเทศก์ คณะครูแกนนำ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพต่อไป 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ให้ความร่วมมือกับท่านผู้อำนวยการดำเนินการบริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การแบ่งบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างเป็นระบบ ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานบุคคล ดำเนินการปรึกษาหารือ การวางแผนอัตรากำลัง และสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูอยู่เสมอ อยู่กันแบบพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น และการดำเนินชีวิตที่ดี ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนกับครูประจำชั้น เพื่อการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบถึงปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหารงาน การนำไปใช้การปฏิบัติ การบริการ การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนแบบภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนโดยวิธีการแบบเปิด Thailand Listen Study Incorporates Open Approach TLSOA ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมเปิดชั้นเรียนที่โรงเรียนบ้านตากแดด นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน แนะนำส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อต่างๆ ให้นักเรียนมีความสนใจ กระตุ้นให้ผู้เรียนสร้างบรรยากาศที่มีความสุขในห้องเรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการเรียนรู้ การจัดระบบบริการในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาอยู่เสมอ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมในงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง คณะครูและนักเรียนได้ร่วมงานจารีตประเพณีอันดีงามของชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน งานกฐินสามัคคี บุญมหาสังฆทาน พิธีพระราชทานเพลิงศพพระครู การจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม ระดมทุนในชุมชน การอบรมงานอาชีพ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเป้า การลงนาม MOU สถานศึกษาปลอดภัยกับโรงเรียนในเครือข่าย การจัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานสถานศึกษา การนำเสนอผลงานด้านอาชีพ การปลูกผักปลอดสารพิษ ต้นทานตะวันอ่อนสร้างรายได้ งานการตรวจเยี่ยมพื้นที่การกำกับตามนโยบายของท่านสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนอนุบาลกุดข้าวปุ้น ศาสนานุเคราะห์ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนบ้านพอกได้รับรางวัลระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรม สืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต ประจำปี 2567 ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ประจำปีการศึกษา 2567 ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ภายใต้การสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการ ให้เข้ารับการอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น การอบรมพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ในวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 รับมอบเกียรติบัตรผ่านการอบรมจากท่านเชิดศักดิ์ ภคกุลกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เข้าประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างสมรรถนะของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ณ จังหวัดมุกดาหาร ได้รับรางวัลครูดีศรี สกสค จังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ กิจกรรม 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา 2567 เข้ารับการพัฒนาการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตร ผู้ช่วยหัวหน้า ผู้ให้การฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ ALTC วุฒิแบต 3 ท่อน ข้าพเจ้าจะนำความรู้ความสามารถที่ได้รับจากการพัฒนาตนเอง เพื่อนำมาปฏิบัติหน้าที่ช่วยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาดำเนินการบริหารงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ เต็มเวลา อุทิศตนต่อหน้าที่ทางราชการอย่างเต็มที่ ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ มีความรอบคอบ เสียสละ มีน้ำใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อคณะครู นักเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้เป็นระบบ ให้นักเรียนมีความรู้อย่างเต็มศักยภาพ ให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การประเมินงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่มาเยี่ยม มาให้ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จะนำคำแนะนำของท่านไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน องค์กร สถานศึกษา ท่านคณะกรรมการทุกท่าน เปรียบเสมือนญาติมิตร เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ